ว่ากันด้วยเรื่องความเอ็นดูที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมีให้น้องวันใหม่เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นความน่ารักเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงการรำเสร็จหลังจากที่ได้ลงเวทีมาแล้วต้องฝากครูไก่ให้ดูแล แล้วก็ฝากพ่อกรรชัยให้ดูแล รวมไปถึงจะเดินทางกลับก็ต้องบอกก่อน ก็ถือว่าเป็นความน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้อีกนั่นแหละครับ
ฝากตัวหมอลำเบบีด้วยนะ
หมอลำเบบี
ไม่ไม่กันไปแล้ว
ไปแล้วนายว่าง ไปลูก สู้ๆ
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยแล้วก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยกันแล้วกันครับ มาว่าในเรื่องความรักความเอ็นดูของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่มีให้กับน้องวันใหม่เนาะจะเห็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้น เอาจริงๆไล่เรียงกันย้อนไปสักนิดหนึ่งในช่วงการแสดงที่หนองบัวลำพูทุกคนหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะเดินทางไปใส่เสียงนะแล้วก็น้องวันใหม่จะเดินทางกลับโดมอะไรประมาณนี้เราก็จะได้เห็นความน่ารักของสองพี่น้องคู่นี้ ไม่คิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะพูดแบบนี้กับครูไก่จริงๆ แล้วก็อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พูดออกมาว่าฝากดูแลวันใหม่ด้วยนะเด็กอ้วนเนี่ยเด็กอ้วนของ แม่บีอะไรประมาณนี้ก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศกันทุกคน ความน่ารักของสองคนนี้ ปริบานเข้าไปในหัวใจของพ่อแม่ FC แล้วละครับ เพราะว่าถ้าเท่าที่นนไปไล่อ่านคอมเมนต์มาในแต่ละคลิป ไม่ว่าจะเป็นช่องพ่อกรรชัย ช่องพ่อนนท์ช่องพี่หมอนอิงอะไรประมาณนี้ที่ถ่ายน้องวันใหม่นะหมายถึงว่าก็จะมีความรักความเอ็นดูให้กับเด็กน้อยคนนี้มากๆ แล้วก็ ล่าสุดก็มีการเปิดใจเปิดเผยกันออกมาแล้ว สำหรับ เขาเรียกอะไรสตอรี่ของน้องวันใหม่เนาะแม่บีก็พูดพ่อนนท์ก็พูดพี่หมอนอิงก็พูดอะไรประมาณเนี้ย13 ปีเราไปทำอะไรกันอยู่13 ปีเราอยู่ไหนกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็13 ปีของน้องวันใหม่เนี่ยสู้มาก ทั้งเต้ยทั้งเต้นทั้งร้องทั้งลำก็คืออยู่ซอดแจ้งกันอะไรประมาณนี้สุดท้ายแล้วพ่อกรรชัยก็รักแล้วก็เอ็นดูกันภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นณวันนี้ก็จะได้เห็นหลายๆฉากหลายๆตอนภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่หนองบัวลำพูก็จะได้เห็นหลายๆฉากหลายๆตอนแล้วก็มีมุมน่ารักอีกหลายๆมุมที่พ่อแม่ FC เนี่ยน่าจะชอบ แตกต่างกันออกไปเนาะหมายถึงว่าความชอบของเราไม่เท่ากันเนาะแต่นั่นก็ชอบทุกฉากทุกตอนแหละที่เป็นความสุขของอุ๋งอิ๋งแล้วก็น้องวันใหม่ก็น่ารักน่าเอ็นดูอะไรประมาณนี้หลายๆคนเขาก็เริ่มจับตามองเด็กคนนี้สตอรี่คล้ายอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือไม่เข้ามาไม่มีใครเลยโดดเดี่ยวสุดท้ายแล้วเกิดความรักอยู่ในใจใครหลายๆคนที่เข้ามาให้ความเอ็นดูไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเพื่อนๆในวงพ่อๆแม่ๆในวงแล้วก็พ่อๆแม่ FC อะไรประมาณนี้ แม้จะเป็นเด็ก 13 ปีแต่รู้จักความทุกคนแม่บีก็พูดแล้วพ่อนนท์ก็พูดแล้วพี่หมอนอิงก็พูดแล้วแม้จะเป็นคนกระโปกกระเปกหรือว่าไม่มีความเครียดเนี่ยแต่ในใจเนี่ยน่าสงสารแกบอกอย่างเงี้ยก็นี่แหละครับมันเป็นอีกหนึ่งสตอรี่ไหมที่เกิดจากเด็กน้อยคนหนึ่งนะที่มาตามฝันทุกคนแล้วไม่ได้มี การ อะไรแข่งแย่งชิงดีใครอ่ะคือฉันหิวฉันก็บอกหิวฉันร้องไห้ฉันก็บอกว่าฉันร้องไห้ฉันง่วงฉันก็บอกว่าฉันง่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกับรถบัสกันตลอดก็ ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยเชื่อว่าพ่อแม่ FC น่าจะ รู้สึก ใจวิววิวเหมือนกันนะหมายถึงว่าตอนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางกลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยวันใหม่ก็มาล่มมาลาอะไรประมาณเนี้ยก็จะเห็นภาพบรรยากาศกันพ่อแม่ FC คิดว่า น้องวันใหม่เนี่ยเป็นคนยังไงลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยแต่นั่นคิดว่าแกเป็นคนที่แบบนี่แหละขยันขันแข็งนะแม้จะมี ลูกเล่นในส่วนของเขาเรียกอะไรอะเด็กอะหมายถึงว่าฉันคิดอะไรฉันพูดอะไรมันอาจจะแบกรับ ความเหน็ดความเหนื่อยไว้ ไม่ได้มากเหมือนเราอะหมายถึงว่าเราโตมาแล้วเราก้านโลกแล้วเราแข็งแกร่งแล้วอะไรเงี้ยแต่เด็กวัย13 ปีมันก็ต้องมีบ่นเหนื่อยบ่นอะไรบ้างแหละนะก็ต้องค่อยๆบอกคอยบอกคอยสอนกันไปแต่ว่าภาพความประทับใจในคลิปเนี้ยอยากจะมาเล่าในมุมของ ครูไก่นั่นแหละทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงฝากฝังเนาะ ฝากหลายๆคนเลยแม่บีก็ฝากหลายๆคนว่าให้เอ็นดูวันใหม่หน่อยนะให้ดูแลวันใหม่หน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือพ่อกรรชัยนี่แหละแต่ว่าพ่อกรรชัยก็อาจจะได้ฉาบฉวยในส่วนของการที่จะเดินทางไปถ่ายคลิปหรืออะไรยังไงแล้วก็อยู่โดรมอะไรประมาณนี้เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอถ้ามีการแสดงของสาวน้อยลำเพลินโชว์พ่อกรรชัยก็ต้องไปกับวงนู้นด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ต้องห่วงครับด้านหลังเวทีก็ยังคงมีความน่ารักให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนสำหรับคอนเทนต์วันใหม่อุ๋งอิ๋งเนาะเพราะว่าวันใหม่ก็อยู่สาวน้อยหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็แม้จะเดินทางไปกับรถบัสอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมาด้านหลังเวทีเนี่ยพ่อแม่ FC ก็จะได้เห็นว่าน้องวันใหม่เนี่ยจะมาหาพี่อุ๋งอิ๋งมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้นั่นเคยทำคลิปลงไปแล้วว่า เพิ่งรู้เหมือนกันว่าวันใหม่ไม่กล้ามาหาอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งพูดและอุ๋งอิ๋งก็ชักชวนมาหลายรอบแล้วแต่ว่าวันใหม่ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาสักทีเพราะว่าเกรงใจแล้วก็เจียมเนื้อเจียมตัวอะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วก็เปิดใจกันมากขึ้นอุ๋งอิ๋งก็เอ็นดูมากขึ้นแล้วก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศความน่ารักกันมากขึ้น ล่าสุดเห็นแอบตั้งหน้าจอ เขาเรียกอะไรวอลเปเปอร์ของหน้าจอโทรศัพท์นะเต้าอ้วนกับเต้าลิงกังลิงกังกับลิงน้อยอะไรอย่างเงี้ยที่ถ่ายรูปคู่กันก็ถือว่าเป็นมุมน่ารักนะทุกคนที่น้องๆหลายๆคน อยากจะ มีส่วนร่วม พูดผิดไปไหมไม่ผิดดิเพราะว่าหลายๆคนอยากจะเข้าหาหลายๆคนอยากจะได้รับความเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้ววันใหม่ ถูกเลือก เพราะความน่ารักของน้องจริงๆวาสนาของน้องจริงๆที่ได้มีโอกาสมาคลุกคลีแล้วได้มีโอกาสมาสัมผัสในตัวของพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจริงๆแล้วพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เอ็นดูน้องวันใหม่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยขนาดวันเนี้ยลงเสียงกันใส่เสียงกันก็ยังโทรหากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพูดถึงกันตลอดแม่วีก็จะพูดถึงน้องวันใหม่ตลอดพ่อนนท์ก็จะพูดถึงน้องวันใหม่ตลอดแล้วพ่อการชัยภาพบรรยากาศวันนี้ก็จะได้เห็นแม้กระทั่งเอาผ้าห่มที่ซื้อไว้แล้วไม่ได้ใช้ก็เอาไปให้วันใหม่แล้วก็บอกว่าเอาไป ด้วยนะลูกเพราะว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวแล้วนะหมายถึงว่ากำลังจะเข้าหน้าหนาวอะไรเงี้ยเด็กน้อยก็ต้องการความอบอุ่นพ่อการชัยก็น่ารักมากทุกคนแม้จะด่าไปอย่างนั้นแหละเอาจริงๆแล้วแกด่าใครเนี่ยแกเอ็นดูนะก็คือไม่อยากให้พ่อพ่อแม่ FC ไปซีเรียสในส่วนนี้นั่นก็รู้สึกว่าเวลาพ่อกรรชัยด่าสักคนหนึ่งเนี่ยแสดงว่าแกรักแกเอ็นดูแล้วแหละก็เลยเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นวันนี้หมูกระทะก็น่าจะอร่อยกันไปสำหรับพ่ออีกคนหนึ่งของวันใหม่ไหมหมายถึงว่าพ่อกรรชัยอะไรอย่างเงี้ยก็เอ็นดูกัน ไม่มีอะไรมากคลิปนี้หยิบยกกันมาเล่าในคอนเทนต์ของ ความเอ็นดูของพี่ๆเพื่อนๆพ่อๆแม่ๆในวงที่เกิดขึ้นแล้วในตัววันใหม่นะแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องนี่แหละครับร่วมส่งกำลังใจให้กับเด็กน้อยคนนี้แหละว่าจะมีทิศทางการดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่มันดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับบุคคลเหล่านี้แหละคนรอบข้างดีเด็กก็จะดีตามไปด้วยสังคมดีเด็กก็จะดีตามไปด้วยมันเป็นสัจธรรมจริงๆนะทุกคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีเราก็จะดีตามสิ่งแวดล้อมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่รวยเราก็จะรวยตามสิ่งแวดล้อมอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ ใช้คำว่าอะไรรัก สุขภาพอะไรเงี้ยเราก็จะสุขภาพดีตามไปด้วยเพราะว่าเราจะได้ทำ คอนเทนต์ได้ใช้ชีวิตประจำวันที่มันเกิดขึ้นจากพวกเขาเหล่านี้แหละครับแล้วก็คือเรื่องราวที่อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากทุกคนเอ็นดูสาวน้อย13 ปีนะลิงกังเหรอ <laughs> ทำไมถึงเรียกลิงกังอ่ะ น่าจะมาจากไม่อาบน้ำหรือเปล่าแบบ <laughs> ไม่อาบน้ำแล้วก็ทำตัวแบบซกมกอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจก็เป็น character ของน้องนะความน่ารักที่เกิดขึ้นก็เบ่งบานอยู่ในใจพ่อแม่ FC นั่นแหละครับแน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งวงการหมอลำหรือว่านี่แหละครับคอนเทนต์ที่มีความน่ารักในแวดวงหมอลำในแวดวงอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็จะหยิบยกมาเล่ากันในสไตล์ของพี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ